สำหรับผ้าสักหลาดเทคโนโลยีใหม่ยี่ห้อ PRO-TEC ชุดนี้นะครับ เป็นผ้าที่ให้ความเร็วในการเล่นแล้วก็ตอบสนองต่อสปินของลูกบนโต๊ะเนี่ยนะครับ เสมือนกับโต๊ะที่แข่งขันในระดับโลกนะครับ ซึ่งผ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่เลย ป้องกันความชื้นนะครับ เล่นได้ดีในทุกสถานะ ไม่ว่าจะวันฝนตกนะครับ อากาศร้อนชื้น หรือไม่ได้เปิดแอร์ หรือไม่ได้รีดโต๊ะนะครับ ก็ยังวิ่งได้เร็วและตอบสนองกับลูกบนโต๊ะได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เดี๋ยวเราจะโชว์ในคลิปที่ท่านจะเห็นต่อจากนี้นะครับ เป็นช็อตที่เล่นค่อนข้างยากถ้าผ้าสักหลาดเนี่ยคุณภาพไม่ถึงหรือสปินความเร็วไม่ได้เนี่ย แม้แต่โปรระดับโลกเนี่ยก็จะเล่นช็อตแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราชมในคลิปกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะทดลองนะครับผ้าสักหลาดเทคโนโลยีใหม่ยี่ห้อ PRO-TEC ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Fino Snooker Club หรือ Fino Marketing จำกัดนะครับ ก็ท่านจะเห็นที่อยู่และก็เบอร์ติดต่อทางด้านล่างนะครับ พร้อมกับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ก็พูดคุยกันสอบถามกันได้นะครับ และเอาในตอนนี้นะครับมิสเตอร์ Fino เนี่ยอยากจะจัดโปรโมชั่นเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าราคาจากผืนละ 9,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงผืนละ 8,000 บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ